ช้าสวรรค์หมุนค่ะ สูงมากเลยทุกคน ว้าว <laughs> เซรีน่า Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ Tivoli ค่ะ ก็ต้องเรียกว่าเป็น outdoor Tivoli นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นประจำทุกปี ตอนนี้มาจัดขึ้นอยู่ที่เมือง Södertälje centrum นะคะ ตอนนี้เราซื้อบัตรมาเรียบร้อยแล้ว บัตรเครื่องเล่นที่เล่นนะคะ ก็จะเป็นบัตรรวมเนาะ เล่นได้ 8 เครื่องเล่นอะไรก็ได้นะคะ 8 เครื่องเล่นเหมาเลยนะคะ ราคาบัตรก็คือ 400 โครนนะคะ ถามว่าแพงไหมแพงกว่าเมื่อปีที่แล้วเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ก่อนอ่ะไม่ถึงขนาดนี้นะ แต่ว่าปีนี้นะราคาก็คือแบบอย่างที่บอกทุกอย่างมันปรับขึ้นอ่ะเนาะ แล้วก็ ถ้าสมมติเล่นไม่ถึง5เล่นไม่ถึง 8 อันไม่ต้องซื้อบัตรเหมาก็ซื้อบัตรแยกได้นะคะ บัตรแยกก็คือเครื่องเล่นละ 59 โครน เดี๋ยวพาไปดูไปชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้คืออะไรไม่หยุดเลย
ไหนอลิซ่า
ตอนนี้เราอยู่ตรงสวน Tivoli นะคะนี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงข้างเดี๋ยว
โอ้ยโดโดโด
นี่ตื่นข้างหลังเรานะคะอันนี้กำลังรอพาเด็กๆเล่นนะคะ นี่เลย เซรีน่าคือพูดไม่หยุดเลยเซรีน่า ดูสิลูกหนูเล่นอะไรแล้วคะเล่นแล้ว
เล่นรถไฟ
เล่นรถไฟเดี๋ยวพาไปเล่นเดี๋ยวพาไปเล่นเอาล้อพี่เล่นก่อน นี่ค่ะสวนสนุก Tivoli ที่ Södertälje centrum ค่ะ โอ้โห เรามาถึงกันแล้วมีเยอะมากเลยทุกคน นี่อันนี้ของเล่นเครื่องเล่นใหญ่อีกอันนึงนะคะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงสถานพอลงสถานีรถไฟ Södertälje centrum ก็ถึงเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสองโมงนะคะ เกือบจะบ่ายสามแล้วอันนี้เป็นจุดตู้ซื้อบัตรนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมีอะไรให้เล่นกันบ้าง นนนเต็มเลย แต่รถไฟจะเห็นข้างหลัง เยอะเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวนสนุก Tivoli ที่เมือง Södertälje centrum ค่ะ สวีเดนค่ะ สุดๆไปเลย ไหนล่ะ อยู่ไหนอะ เฮเลนาเซลีนา <laughs> ใช่แล้วค่ะเซลีนา มาแล้วค่ะเซลีนามาแล้วไหนอยู่ไหนเซลีนา <laughs> โอเค เรามาอันโซนที่2เป็นบ้านไดโนเสาร์นะคะนู่นพี่อลิซาขึ้นไปนู่นนะคะ น้องเซยังไม่ขึ้นเซกับแม่แอน เด็กๆอยู่ข้างบนนู่น อันนี้ตัวน้อยเกินไม่กล้าเล่น ไหนไปไหนล่ะลูกขึ้นไปสิ พี่อลิสจะไปแล้ว ข้างบนเป็นไดโนเสาร์บ้านไดโนเสาร์ค่ะ อลิซาอยู่ข้างบนนู้นเลยค่ะ นู้นไปนู่นแล้ว นี่น้องอยู่ตรงนี้ น้องไม่ไป น้องรอแม่แอนพาดู นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้เลย มีอีกเยอะเลย โอเค รอ ชอบ feel นี้ โอ้โห เซรีน่า คนอยากเล่นช้างใช่ไหมคะ อยากเล่นช้าง น้องเซจะเล่นช้างใช่ไหมหันมาหน่อยจะเล่นช้างใช่ไหม โอเคหันหน้าบอกสิ เล่นอะไรจะเล่นอะไรคะ สูงมากเลย นี่ค่ะ พี่อลิสกับน้องเซสีชมพูไปแล้ว ไหนล่ะลูกไหนไหนไหนขอดูหน้าหน่อย อุ้ยอุ้ย อยู่นู่น ไหนดูซิมาหรือยัง สีชมพู สีชมพูอยู่นี่มาแล้วนี่อยู่ตรงนี้ โอ้หมุนแรงมากเลยนู่นอลิซาอยู่นู่นโอ้ อาหันหน้ามาสิ เอ๊ะ
ของเล่นหมุนหมุน
โอเคค่ะไปเลย วันนี้มาเล่นหมุนๆนี่น้องเซนั่งเจอเพื่อนพาเพื่อนเล่นด้วย ให้เพื่อนเล่นด้วยกันนะคะ นี่หมุนๆถ้วยน้ำชาเดี๋ยวนี้เล่นเองได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้แม่พาเล่นแล้วอุ้ย เฮ้ย โอ้ my god นู่นค่ะพี่อลิซ่ากับเพื่อน โอ้ วันนี้มาเล่นจิงโจ้ค่ะ ไหนล่ะไปไหนล่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เป็นโซนในเมืองนะคะ มีอาหารหลากหลายเลย ขนมของกินเยอะมากเลยค่ะ เพนกวินก็มาค่ะ
เซลีน่าก่อนแล้ว
ก่อนแล้วลูกก่อน บ๊ายบาย จ๋าอันนี้อีกโซนหนึ่งนะคะ อีกฝั่งริมน้ำนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย ทุกคนดูดู อันนี้ต้องเป็นของคนใหญ่นะคะ นู่นเลยจ้า แล้วก็อันนี้ตู้ซื้อบัตรแล้วก็อันนี้เป็นแบบว่า bump car นะคะ car bump โอ้ลูกฉันไปไหนเนาะนี่ ดูทุกคนดู เยอะมาก พี่อลิสเล่นอันนี้อยู่ค่ะ โอ้โหแม่หัวใจจะวาย โอ้ย <laughs> ช้าสวรรค์หมุนค่ะ สูงมากเลยทุกคน ว้าว อันนี้กำลังให้เขาเพ้นหน้านะคะ เป็นรูปแมว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ นี่คนรอคิวเต็มเลย รอคิวกันนานเหมือนกันอยู่ตรง Södertälje centrum ค่ะ นี่ <laughs> เซยิ้มนะ เห็นหน้ากันค่ะสามคน มันมองไม่เห็นนะคะ อยู่คนเดียวค่ะข้างบนนั่นนั่นนั่นอยู่คนเดียว นั่งเหยียบอยู่คนเดียว เย้ เก่งมาก